ตอนนี้ถึงที่หมายฮะนี่สภาพวังข้างหลัง เด็กเซียนลงก่อนเลย วังนั่งเรือเข้ามาใน สาขาท่าเรือปารีเอามือปืนมาด้วยครับ
ขุนสมุทร
ก็ขุนสมุทรแต่ท่าเรือปารีป่ะล่ะ
สาขาตรงไหนอะ
อ้าวทำไมอ่ะมันใกล้บ้านสาขาป่ะ
ไม่ใกล้
เดี๋ยวติดตาม
มาเยอะนะ
6
เข้า
วันอะไรวะพี่
ดูกัน
เสาร์อาทิตย์
ตรงวันอะไร
ก็เสาร์อาทิตย์ไงตรงกับวันอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่เละ
พอโยนเหยื่อไปยังไม่ทันไรเลย มันเอาไปแล้ว
56หรือ45วะ ฮะ
5 6
56เออ งานนี้ มีเสียมา
อะไรชนิน
ครับ
เอาสักตัวได้โชว์หน่อย น่า
เนี่ยตรงตอไม้ไผ่อะโคตรเยอะเลย
น่าอยู่ไหมไม่อยู่อุ้ยตามมากัดตามมากัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูยกโหดเลยสัส <laughs> ชนินยกโหด <laughs> เฮ้ยหลุดเดี๋ยวตกไอ้นี่
หลุดพอดี ไปเนี่ย
นี่ดู เยอะมากครับดุมากด้วยขอบอก
โอ้โห
ไปชนิน สวย ยกโหด ไหนดูไซส์กันหน่อย นี่ตัวยังไม่ได้ปลดเลย
อืม
ไซส์ใช้ได้นะครับไซส์โอ้กัดตูมตกใจเลย ตอนนี้ฮะ มาแล้ว ดูข้างหลังครับเริ่มลงแล้ว มืดตึบ ลูกเบลเลอร์เลย เดี๋ยวยังไง ต้องรอดูก่อนถ้าตกไม่หนักก็เดี๋ยวจะสู้ต่อ ถ้าตกหนัก จบข่าวปิดเกมของวันนี้ เดี๋ยวดูอีกทีแต่ตอนนี้เงียบเลยป๊อปก็ไม่กิน หน้าดินก็ไม่กินชนินยังไง
เงียบครับ
<laughs> โอเค สรุปผลงานวันนี้ครับ ก่อนที่ ฝนจะตกแล้วก็ก่อนที่ น้ำจะไหลเข้าวัง กัดดี ถือว่าโอเคเลย แต่พอฝนตกแล้ว พอน้ำจืดไหลเข้าวังแล้วเงียบกิ๊บ เนี่ย น้ำจืดทั้งนั้น สรุปวันนี้ติดทริป ปลากุเลา คราวหน้าเข้ามาใหม่ เร็วๆนี้
สวัสดีครับพี่ครับรับนะครับ